อันสุดท้ายนะคะที่พิเศษอยากนำเสนอมากมาก สวัสดีค่ะ Saokunsam Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอะไรอยู่ในกล่องกันนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะก็จะเป็น EP แรกนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวนะคะ แบบว่าสั่งอะไรมาก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปไหนก็ใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูแกะกล่องกันเลย อันนี้เราก็จะมารีวิวทีละชิ้นกันนะคะ เริ่มจากชิ้นใหญ่นะคะ นี่ แบบนี้นะครับ น่ารักมาก คือเราชอบตรงที่แบบ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้มันแบบ เห็นปะอันเล็กๆ อันนี้มันแกะได้เว้ย อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าขนาดเรามองตาเปล่าก็ยังไม่เห็น แต่เราลองแกะออกมาค่ะ ก็คืออันเล็กๆเนี้ยมันแกะได้หมดเลย อันเล็กๆ คือปกติเราซื้อร้านสติกเกอร์ใช่ไหมทุกคน แล้วแบบว่า มันแกะไม่ได้ มันเป็นแค่รูปเฉยๆอะ เราก็แบบ fail มาก ก็เลยรู้สึกแย่นะคะ แต่ว่าสติกเกอร์ร้านอื่นก็น่ารักนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่ น้องกระต่ายน้อย แล้วก็อันนี้ นี่จะเป็นน้องหมีเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นหมีอีกอันนึง คือเราชอบทุกคน อันเล็กๆนี้น่ารักมากมากนะคะ รักเลยร้านนี้ คือเดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อร้านไว้ท้ายคลิปนะคะทุกคน นี่นะคะ คือจะบอกว่าที่เราซื้อมานะคะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องสุ่ม ราคาก็ขอบอกราคาให้ไปสืบเอาเองนะคะ อันนี้ก็ อันนี้น่ารัก ไม่รู้พูดอะไร ก็คือน่ารักหมดทุกอันนะคะ แล้วก็อันนี้ชึบ แต่ว่าบางอันเราก็จะขายนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบ มันไม่ได้ไม่ชอบ แต่ว่ามันมีแบบสิ่งที่เราไม่ชอบ มันก็เลยดูแย่ เราก็เลยเนี่ยได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องจระเข้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสองอัน แต่อันนี้เหมือนจะเป็นของแถมนะคะ เพราะว่าเขาเอามาให้นอกซองที่เขาแพ็คมาให้นะคะ นี่น่ารัก น่ารักมาก ชอบ แล้วก็สติกเกอร์ไปแล้วนะคะ ก็มีอันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตขนาด A4 นะคะ ซึ่งหนามากค่ะ อันเก่าเราแบบ คือไม่อยากจะเปรียบเทียบเนาะ แต่ว่าก็ต้องเปรียบเทียบ อันเก่าเราประมาณนี้ แค่เนี้ย 49 บาท อันนี้คือแผ่นใหญ่นะคะ หนาประมาณนิ้วเรานะคะ นี่อันนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ ดีคือดีมาก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบตารางนะคะ มันจะไม่ค่อยมองเห็นเพราะว่ากล้องเป็นฝ้านะคะ <laughs> นี่ น่ารักมากหนาเท่ากันเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตอันเล็ก A5 นะคะ ที่มันเลอะแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือเราเอาเจลแอลกอฮอล์ฉีดนะคะ แล้วมันก็พองออกมาเป็นกระดาษพองนะคะ อันนี้หนามาก ประมาณ1เซนนะคะ ความหนา แล้วก็สกอตเทปนะคะ มีสกอตเทป Baby Shark นะคะ น่ารักมาก ดูดู ทุกคนน่ารักมากเวอร์ Baby Shark แล้วก็มีน้องเสือนะคะ น้องเสืออ้าวกลับด้าน น้องเสือ น้องเสือกลับด้านไปแล้ว แล้วก็มี เป็นแม่มดนะคะ แม่มด แม่มด เราจะเลื่อนเร็วๆนะคะ นี่ แล้วก็ มีหมีกับกระต่ายนะคะ ชุบ นี่นะคะ และอันสุดท้ายนะคะที่พิเศษอยากนำเสนอมากมากเพราะ คืออยากจะเล่าว่าเรื่องนี้เมื่อเช้าอะเราอะเพิ่งกดเข้าไปดูใน Shopee เว้ยแล้วปรากฏไปเจอตอนแรกอะไปเจออัลบั้ม BTS แล้วก็เลยกดเข้าไปเรื่อยๆเราไม่ได้ไปติ่ง BTS นะแค่แบบกดเข้าไปดูเฉยๆว่าแบบ มันถูกดีแต่ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะทุกคนแค่พูดเฉยๆแล้วเราก็ไปเจออัลบั้ม Blackpink เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอแบบพวกของต่างๆ Blackpink แบบสติกเกอร์ปลอกหมอนหรือว่าแบบว่าที่เป็นเหมือนโมเดลโชว์นะคะ แล้วปรากฏว่านะคะ คือแบบเราก็ได้มานะคะ อันนี้เป็นสกอตเทป ซึ่งอันนี้เป็นกล่องสุ่มเนี่ยเราไม่ได้สั่งมาไงมันเป็นกล่องสุ่มที่แบบสุ่มมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนสั่งแล้วมันมีอ่ะทุกคน คือแบบ เหมือนเขารู้ว่าเราชอบแบ็คพิงค์อ่ะแล้วคือเราชอบวงนี้มากๆนะคะแบบว่า คือมันเป็นสารคดีแบ็คพิงค์ ใช่ไหมสารคดีนั่นแหละเรียกอย่างเงี้ยแหละสารคดีแบ็คพิงค์ใน Netflix อะทุกคนแล้วเราร้องไห้ มันอาจจะดูปัญญาอ่อนติงตองนะคะแต่ว่า <laughs> เรารักวงนี้มากจริงๆนะคะแต่อาจจะไม่ได้ซื้อบ้านแบ็คพิงค์นะคะเพราะว่าไม่มีตังค่ะ ก็ชอบมากๆแล้วก็รักวงนี้มากๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย